สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นแขนหมูแฮมนะคะ ก็เป็นแขนยาว ก็ด้านท้องแขนเนี่ยตรงข้างนี้นะคะจะติดซิป หรือว่าจะใส่เป็นแบบ กระดุมห่วงก็ได้นะคะ ทำอยู่ที่ไซส์ L ค่ะ ต้นแขน 28 บวกหลวม 8 เซนนะคะ ก็ 36 หาร 2 ก็ 18 เราก็ ครึ่งหนึ่งก็ 9 เซนนะคะ เราทำกันเลยค่ะ ก็ตีมาเลยนะคะ เป็น เส้นกลางแขน ก็ จากริมบนก็ตีมาเลยค่ะ ก็ 9 เซนนะคะ 9 เซน ก็จากจุดนี้มาก็คือ 18 นะคะ ก็ตียาวมาเลยค่ะ จากจุดนี้ลงมาก็คือ 9 เซนนะคะ เป็นกรอบสี่เหลี่ยม เป็นแขนหลักเซนนะคะ เป็นแขนสี่เหลี่ยม ก็ตีมาเลยค่ะ ก็จากหัวแขนเราจะขึ้น 3 เซนครึ่ง หรือ 4 เซนก็ได้นะคะ แล้วแต่ อันนี้คือด้านหลัง ด้านหน้า ด้านหลังลง เซนครึ่ง ท้องแขนลงเซนครึ่ง ด้านหน้าแบ่ง 3 ส่วน 9 เซนก็ 3 เซน ตีมาเลยค่ะ แต่นี้เราจะแบ่ง 3 ส่วนเท่าๆกันนะคะ จะใช้วัดหรือจะกะด้วยสายตาก็ได้นะคะ ด้านหลังขึ้น เซนครึ่ง ด้านหน้าขึ้น เซนครึ่ง ด้านหน้าลงเซนครึ่ง ด้านหลังลง1เซน ได้แล้วเราก็วนหัวแขนเลยค่ะ ด้านหลังในจุดนี้ก็เกือบจะเป็นเส้นตรงนะคะ ตอนนี้เราจะวัดแขนยาว อันนี้ทำเป็นหมูแฮมแขนยาวนะคะ ตามแบบตามรูปนะคะ ก็จากหัวแขนวัดลงมา 56 เซน หรือแล้วแต่แขนยาวของเพื่อนๆนะคะ ก็ตีมาเลยค่ะ ปลายแขน ตอนนี้เราจะหา ข้อศอกนะคะ จากหัวแขนวัดลงมา ก็ข้อศอกเนี่ยแล้วแต่ความสูง ของแต่ละคนเลยนะคะ ก็มี 30 31 32 ช่างก็จะใช้อยู่ที่ 30 เซนนะคะ คือถ้าเป็นงานลูกค้าเนี่ยวัดก็จะแน่นอนกว่านะคะ ก็คือได้แล้วนะคะ ข้อศอก ตอนนี้ แขนหมูแฮมเนี่ยเขาจะไม่นิยมต่อ เขาจะไม่นิยมต่อแบบตรงข้อศอกนะคะ เวลางอแขนเนี่ยจะติดนะคะ คือเขาจะไม่ ขึ้นมาก็คือก็ลงไปนะคะ คือการต่อ แต่ตามรูปเนี่ยคือวัดขึ้นมานะคะ แล้วก็จะวัดขึ้นมาจากข้อศอก 3 เซน ก็ช่วงนี้เขาจะแบบยาวนะคะ ยาว แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการแบบช่วงนี้สั้นก็คือจากข้อศอกก็วัดลงมานะคะ แล้วแต่ความต้องการนะคะ ก็ได้แล้วก็ตีมาเลยค่ะ ตอนนี้เราจะกิ้ง ก็จากพับเส้นนี้นะคะ เราจะกิ้งในจุดนี้ออกมาค่ะ ชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะ พับเส้นนี้นะคะ เราก็กิ้งในจุดนี้ออกมาค่ะ แต่นี้เป็นแขนยาวนะคะแล้วก็ตรงด้านล่างเนี่ยเขาจะเล็ก เราจะปิดช่วยเขานิดนึงนะคะ ก็วัดเข้ามาค่ะ2เซน วัดเข้ามาค่ะ2เซน ตีขึ้นมาเลยค่ะ ก็เราจะปิดนะคะ ก็ปิดตายค่ะ ก็ได้แล้วนะคะเราจะหาปลายแขนนะคะ ก็พับ เส้นกลางเลยค่ะ ปลายแขนก็คือวัดรอบข้อมือนะคะพอดี ปลายแขนของไซส์ L เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ16เซน คือถ้าเป็นลูกค้าก็คือวัดพอดีเลยนะคะ16เซนบวกรวม2เซนค่ะ แต่ถ้าเป็นงานขายจะหลวมพอนี้ก็ได้นะคะสัก3เซนอันนี้คือเป็นงานลูกค้าที่เราต้องการแบบพอดีนะคะ ก็เท่ากับ18อันนี้เราทำครึ่งหนึ่งนะคะก็วัดเข้ามาค่ะ9เซนนะคะคือครึ่งหนึ่ง ตอนนี้ในส่วนของ ช่วงที่ต่อก็คือวัดพอดีเหมือนกันนะคะ อันนี้ในจุดที่เรากิ้งออกมา เราตีเส้นนี้ก่อนค่ะ ใช้ไม้โค้งค่ะ อันนี้เราไม่ใช้นะคะ ก็เราจะหารอบตรงนี้นะคะคือวัดพอดีเหมือนกัน ก็ไซส์ L เนี่ยก็ประมาณ20 25นะคะบวก หลวม2เซนนะคะก็เท่ากับ27ก็วัดมาค่ะ13ครึ่ง ก็นิดนึงนะคะเราก็ใช้เส้นนี้ก็ได้เลยนะคะ ตอนนี้ในส่วนของด้านล่างเนี่ย จะเป็นแบบ ใส่ซิป หรือจะติดถ้าใส่ซิปหัวซิปก็จะอยู่ตรงปลายแขนนะคะก็คือใส่ซิปเพราะอันนี้คือเขาสวมไม่ขึ้นนะคะเป็นแขนเล็กแบบพอดี ก็คือถ้าไม่ใส่ซิป ก็จะเป็นกระดุมห่วงนะคะ กระดุมห่วงเราก็จะใช้ห่วงอยู่ ด้านหน้านะคะใส่ห่วงอยู่ด้านหน้าอันนี้คือชิ้นหลังก็จะทำเป็นลิ้นนะคะ อันนี้คือเส้นจริงที่เราจะใช้ ถ้าเราทำชิ้นหลังเป็นลิ้นก็ประมาณ2เซน อันนี้คือลิ้นนะคะ ก็ได้แล้วก็ตัดเลยค่ะ เรากิ้งเส้นนี้ลงไปเป็นชิ้นหน้า อันนี้ช่วงล่างก็คือเสร็จแล้วนะคะช่วงล่าง ถ้าไม่ต้องการแบบแขนยาว จะเป็น4ส่วนก็วัดตามต้องการได้เลยนะคะวัดได้เลย อันนี้ด้านหลัง ด้านหน้า เราก็ตัดเลยค่ะที่เรากิ้งออกมาเมื่อกี้นี้เป็นชิ้นหน้า ตอนนี้ถ้าจะเป็นกระดุมห่วงก็คือห่วงอยู่ด้านหน้านะคะจะเป็นห่วงแล้วแต่เลย จะแบบห่วงทีๆหรือว่าจะห่วงเว้นห่วง ก็จะเป็นห่วงอยู่ด้านหน้านะคะ สะดวกในการติดนะคะ ก็ลิ้นก็จะอยู่ด้านหลังก็จะติดเป็นแบบเม็ดกระดุมนะคะ อันนี้ช่วงล่าง ตอนนี้ดูช่วงบน ช่วงบนเราจะแยก อันนี้เราตีตรงๆลงมาเลยค่ะ ก็ตัดออกเลยนะคะ ด้านหน้าก็ตัดออกเลยค่ะ ส่วนมากด้านหน้าเขาจะต่างจากต่ำกว่าด้านหลังนะคะประมาณ1เซนเนี่ยเขาจะต่ำข้างหลังเขาจะสูงกว่าประมาณ1เซน แต่นี้เราก็จะแยก ก็ตีมา1เส้นค่ะ เป็นปลายแขนนะคะตรงๆ เราจะแยกอยู่ที่7เซนก็วัดเข้ามาเลยค่ะ7เซน อันนี้เป็นงานแฟชั่นนะคะก็คือจะแยกเยอะ ถ้าต้องการแบบ ไม่มากนะคะแบบใส่ทั่วไป ก็ช่างก็มีลงไว้นะคะวิธีแยก อยู่ที่ EP 111 นะคะแยกแขน ก็ในจุดนี้กับจุดนี้เราแบ่งครึ่งค่ะ จุดนี้จุดนี้เราแบ่งครึ่งค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะตัดแยกเรา หนีบไปหน่อยเขาจะได้ไม่หลุด ก็แยกเลยค่ะ อันนี้ช่างทบกระดาษมานะคะทบกระดาษตรงนี้เป็นสันทบนะคะ เป็นเส้นกลางแขน อันนี้คือ7 7อันนี้ก็จะ6นะคะ อันนี้ก็จะ5อันนี้คือชิ้นหน้านะคะ อันข้างบนนี่คือชิ้นหลัง อันนี้ตรงปลายเราก็ ไม่ต้องขาดค่ะแยก2เซน ตรงนี้คือ2เซน ก็ แต่นี้เราจะ เผื่อกระแทกนะคะ5เซน ก็โค้งเลยค่ะ ให้เขามีกระทุ้งนะคะ ด้านบนตีตรงมาก่อนค่ะ เราจะขึ้นแบบยกสูงนะคะ 7-8 เซนแล้วแต่เราลองดู 7 เซนก่อนนะคะ ตอนนี้เราจะเริ่มด้วยตรงจุด อันนี้ชิ้นหลัง อันนี้ชิ้นหน้า ก็ใช้ไม้นกแก้ววางมาเลยนะคะ ชิ้นหลังค่ะ ชิ้นหน้าค่ะ ตอนนี้เขาแบบตรงไปนะคะ เราแต่งนิดนึง อันนี้7เซนก็คือเอา8เซนนะคะ ก็แต่งให้เขากลมกลืนกันนิดนึงค่ะ ก็ได้แล้วก็ตัดเลยค่ะ ก็เดี๋ยวช่างจะวางผ้าให้ดูนะคะ มีแบบ วางผ้าไหมจะเป็นแนวเฉลียงนะคะ อันนี้ก็ตัดเลยค่ะ แล้วก็ตีเส้นกลาง ขีดไว้เส้นกลางค่ะ อันนี้คือด้านหน้า อันนี้คือด้านหลัง แขนชิ้นหน้าเราก็ตัดออกเลยนะคะ อันนี้ก็จะลูดเข้าไปนะคะ ลูดเข้าไป แต่นี้วางผ้าเฉลียง ถ้าเป็นแบบแนวผ้าไหม ถ้าเป็นผ้าแบบธรรมดา ผ้าธรรมดานี่แบบไม่มีเกณฑ์ผ้าแบบไม่เหมือนกับผ้าไหมนะคะ ก็สามารถวางได้เลย อันนี้จะเป็นผ้าแบบ ผ้าฝ้ายผสมนะ เนื้อแบบ อันนี้เขาจะไม่มีเกณฑ์ผ้าไม่เหมือนผ้าไหมนะคะ เราก็สามารถจับแบบ อันนี้แล้วแต่นะคะ จะวางตรงแนวตรงก็วางเส้นกลางนี้เป็นแนวตรงได้เลย หรือถ้าจะเล่นเฉลียงนะคะ ก็จากมุม เราจับริมผ้าค่ะ หาเกณฑ์เฉลียงนะคะ เกณฑ์แบบเฉลียงแท้ๆก็คือจับมานี่เลยค่ะ จับมาถึงริมผ้าเลยค่ะ ก็คือผ้าพื้นชิ้นนี้คือเขาไม่มีลายเส้นนะคะคือเขา เหมือนกันทุกด้านเราก็สามารถวางแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นแนวผ้าไหมจะวางแบบนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นเกณฑ์ที่ได้แบบมุมแบบนี้นะคะ ที่เขามาแบบเป็นมุม ที่เขาเป็นมุมอย่างนี้เลยเนี่ยคือเฉลียงแท้ๆนะคะ คือเวลาวางก็จะไม่มีปัญหาตอนนี้ได้แล้วก็ได้แล้วเราก็ทบมาเลยค่ะ อันนี้ทบขึ้นมาเลยนะคะ ก็วาง อันนี้ก็คือวางได้2ชิ้นเลยนะคะ วางไปเลยทีเดียวนะคะเป็นแนวนี้เป็นผ้าพื้นแต่ถ้าเป็นแนวแบบผ้าไหม แต่ถ้าเป็นผ้าเฉลียงถ้าจะอัดกาว กาวก็ต้องเป็นเฉลียงเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นแนวผ้าไหมเนี่ยเขาจะมีเส้นเราต้องวางทีละชิ้นนะคะ วางคู่แบบผ้าที่ไม่มีเส้นไม่ได้นะคะ เราก็จะหาริมผ้า ผ้าไหมเนี่ยเขาจะมีเส้นแบบ เส้นยาวนะคะเส้นยาวแล้วก็จะมีเส้นแบบจะดูออกนะคะถ้าเป็นผ้าไหม แล้วก็ใช้ริมผ้าเลยค่ะ อันนี้คือริมผ้านะคะ ก็ชิ้นหน้า ชิ้นหน้าวางก็คือตามริมผ้ามาเลยนะคะเนี่ยริมผ้าก็คือ อันนี้ก็คือชิ้นหนึ่งนะคะ ก็กัดไว้แล้วก็ตัด ตอนนี้อีกชิ้นหนึ่งเราก็ต้องไปหาแบบว่า ริมผ้าเหมือนกันนะคะคืออีกฝั่งหนึ่งก็ไปหาริมผ้า แล้วเส้นเนี่ย เส้นไหมตัวเนี้ยคือเขาจะเป็นเส้น เราไปหา ตัดหนึ่งชิ้นออกไปก่อนนะคะแล้วเราจะไปหาอีกฝั่งหนึ่งก็คือให้ได้เส้นเดียวกันนะคะเวลาวางก็หาริมผ้าเหมือนกันแล้วให้เส้นแบบอยู่ในแนวเดียวกันนะคะคือเขาออกมาสองข้างก็ เวลารูดเนี่ยก็จะได้เหมือนกันนะคะก็เรียบร้อยนะคะสำหรับแขนหมูแฮมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ